สวัสดีคุณผู้ชมนะครับกับ Pokemon Go ตามใจฉันจ้า คลิปนี้นะครับก็จะมาพูดถึง Adventure Sync กันอีกครั้งนะครับผม อันนี้จะเป็นคลิปรีเมคนะครับ ก่อนอื่นขออธิบายก่อนนะครับว่าคลิปรีเมคมันคืออะไร ก่อนหน้านี้ผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับ Adventure Sync ไปละ แล้วในคลิปนั้นมีข้อผิดพลาดหลายอย่าง เพราะฉะนั้นเบื้องต้นต้องขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิป Adventure Sync ตัวแรกนะครับ แต่คลิปนี้เราจะมาพูดถึง Adventure Sync กันใหม่อีกครั้ง โดยที่เราจะมาสรุปโดยคร่าวๆกันว่า วิธีการใช้งาน Adventure Sync มีอะไรบ้าง แล้วก็ มีประโยชน์อย่างไรบ้างประมาณนี้ครับ นอกจากนี้จะ เพิ่มเติมข้อมูลจากคลิปที่แล้วมาด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยจ้า วิธีการเปิด Adventure Sync นะครับ ก่อนอื่นต้องบอกคุณผู้ชมว่า คุณผู้ชมต้องไปโหลดแอปพลิเคชันที่เรียกว่า Google Fit มาก่อนนะครับอ่า ซึ่งจะบอกว่าบางเครื่องเนี่ยมันจะมีแอปพลิเคชันที่ คล้ายๆกับ Google Fit ประมาณว่า วันนี้คุณเดินไปกี่กิโลเมตรเนี่ยอะไรประมาณนี้เวลาไปออกกำลังกายเนี่ยก็จะมีการนับระยะก้าวกับระยะกิโลเมตรว่าคุณเดินไปกี่ก้าวเอ่ยคุณเดินไปกี่กิโลเมตรอะไรประมาณนี้อย่างกรณีผมนะครับ ผมจะขออนุญาตกลับไปที่หน้ามือถือผมนะฮะในหน้ามือถือผมนะครับนี่ฮะมันก็จะมีแอปพลิเคชันที่เรียกว่า Health นะครับ อันนี้ผมใช้ มือถือ Huawei วาย เก้า สองพันสิบเก้า มีแอปพลิเคชันที่เรียกว่า Health อยู่แล้ว ผมก็เลยไม่จำเป็นต้องใช้ Google Fit นะครับผมอ่าโอเค เสร็จแล้วทีนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงวิธีการเปิด Adventure Sync กันเลยนะครับผมวิธีเปิดก็คือกดที่ตรงนี้ แล้วก็เข้าไปที่ Setting ครับนี่เข้าไปที่ Setting ปุ๊บ คุณผู้ชมสังเกตนะครับที่ข้างบนเลยจะมีคำว่า Adventure Sync อยู่ ให้คุณผู้ชมติ๊กถูกได้เลยครับผมนี่ติ๊กถูก ซึ่งถ้าสมมุติคุณผู้ชมติ๊กถูกแล้วนี่มันก็จะขึ้นแบบนี้ ให้คุณผู้ชมกด Turn it on ซะปั๊บเข้าให้นี่เรียบร้อยครับผมอ่าขอย้ำอีกทีว่า ถ้าจะเปิด Adventure Sync ได้ก็ต่อเมื่อคุณผู้ชมต้องมีแอปพลิเคชันอย่าง Google Fit แล้วก็แอปที่คล้ายๆกับ Google Fit เป็นต้นนะครับ ถึงจะสามารถใช้งานนี้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โอเค เสร็จแล้วทีนี้เรามาพูดถึงประโยชน์กันเลยครับว่า Adventure Sync มีอะไรบ้าง เรามาฟังกันเลยนะครับ ประโยชน์แรกก็คือไข่ครับผม ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าอันนี้ขอย้อนไปเมื่อ สองถึงสาม ปีก่อนเนาะ ตอนฟักไข่ในสมัยนั้นเนี่ยมันจะไม่ใช่แบบปัจจุบันนี้นะครับ ก็คือสมมุติว่าถ้าคุณผู้ชมจะฟักไข่ นั้นๆ อย่างเช่นเป็นไข่สองกิโลเมตรเนาะนี่เป็นไข่สองกิโลเมตร เสร็จแล้วทีนี้คุณผู้ชมก็เข้าไปที่ Incubate ครับนี่แล้วเลือกแคปซูลที่เราต้องการเลย แล้วก็ setting เสร็จเรียบร้อยแล้ว หรือ ติดตั้งเพื่อที่จะฟักไข่เสร็จละอ่าแล้วคุณผู้ชมก็เดินตามปกติไปเลยครับให้ได้สองกิโลเมตรพอครบสองกิโลเมตรและแน่นอนว่าไข่มันจะฟักออกมาเป็นโปเกมอนตัวนั้นๆประมาณนี้นะครับผมอันนี้ในกรณีที่เราไม่ได้เปิด Adventure Sync นะครับแต่กรณีที่ถ้าคุณผู้ชมเปิด Adventure Sync แล้วเอาเป็นว่าผมขอข้ามขั้นตอนวิธีการ setting ไข่ละกันนะครับ ทีนี้ในกรณีที่ผมอ่ะสมมตินะครับ setting ไข่เป็นห้ากิโลเมตรสมมุติเป็นห้ากิโลเมตรนะครับนี่แล้วทีนี้คุณผู้ชมก็ออกจากเกม Pokemon Go ได้เลยครับแล้ว เดินตามปกติไปเลยครับให้ได้ห้ากิโลเมตรพอครบห้ากิโลเมตรแล้วอันนี้คุณผู้ชมต้องประมาณเอาเองนะครับคุณผู้ชมก็เปิดเกม Pokemon Go ขึ้นมาปุ๊บ ไข่ที่เรา setting เอาไว้ห้ากิโลเมตรเนี่ย มันจะฟักออกมาเลยจ้าประมาณนี้ครับและนี่คือก็คือประโยชน์แรกของ Adventure Sync ในกรณีที่เราฟักไข่นะครับผมอ่าเดี๋ยวเราจะมาดูประโยชน์ที่สองนะครับอันนี้เป็นข้อมูลใหม่ล่าสุดเลยจ้า ประโยชน์ที่สองนะครับอันนี้ปิดท้ายคลิปแล้วนะจ๊ะ นั่นก็คือระบบ buddy จ้าคุณผู้ชมคงทราบกันดีนะครับว่าวิธีการเซตระบบ buddy เนี่ยทำอย่างไรเนาะแต่ก่อนหน้านี้ระบบ buddy เนี่ยมันจะมีแค่อย่างเดียวก็คือสมมุติว่าในตอนที่ระบบ buddy มาใหม่ๆเนี่ยให้คุณผู้ชมเซตโปเกมอนตัวนั้นๆเนี่ยเป็น buddy เราละมันจะเน้นแค่ว่า คุณผู้ชมพามอนตัวนี้เป็น buddy ไปเดินที่ไหนก็ตามอย่างเงี้ยสมมุติว่าในกรณีผมเนี่ยเป็น มินิริวอ่าสมมุติว่าเป็นมินิริวเนาะคุณผู้ชมต้องเดินทุกๆห้ากิโลเมตรหรือทุกๆกี่กิโลเมตรก็ตามเนี่ยตามโปเกมอนที่เขากำหนดมามาแล้วแต่มอนด้วย คุณผู้ชมก็จะได้มาหนึ่ง candy นะครับอ่าประมาณนี้จนมาปัจจุบันนี้นะครับก็มีระบบ buddy แบบใหม่เพิ่มมาก็คืออย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยครับก็จะมีเรื่องของหัวใจปุ๊บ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 อย่างเงี้ย play together battle together อะไรประมาณนี้ว่ากันไปทีนี้ผมอธิบายสรุปโดยรวมเลยละกันนะครับว่าถ้าคุณผู้ชมเปิด Adventure Sync นะครับ ระบบ Buddy เนี่ยที่จะทำงานก็คือถ้าคุณผู้ชมสมมตินะฮะเดินไปห้ากิโลเมตรละถ้าโปเกมอน buddy ตัวนั้นๆเนี่ยต้องเดินห้ากิโลเมตรถึงจะถึงจะได้ candy มา ซึ่งเอาเป็นว่าถ้าคุณผู้ชมเดินทุกๆห้ากิโลเมตรละในสภาพที่เปิด Adventure Sync แล้วออกจากเกม Pokemon Go อยู่นะครับแล้วคุณผู้ชมเปิดเกมมาปุ๊บนะครับมันก็จะขึ้นบอกเลยว่าอ๋อคุณได้ candy มาเรียบร้อยแล้วอะไรประมาณนี้ครับผมและอีกกรณีหนึ่งครับก็คือ Walk Together ครับซึ่งในกรณี Walk Together เนี่ยกรณีมินิริวนะครับก็คือถ้าเดินทุกๆสองกิโลเมตรหัวใจมันก็จะขึ้นหนึ่งดวงนะครับเพราะฉะนั้นพูดง่ายๆก็คือถ้าคุณผู้ชมเดิน โดยการเปิด Adventure Sync แล้วเนี่ย และทีนี้คุณผู้ชมเดินไปละ สอง กิโลเมตรนะครับ ในสภาพที่อ่ะเปิด Adventure Sync แล้ว แล้วออกจากเกมไปปุ๊บ แล้วเดินไป สอง กิโลเมตรเนี่ย หัวใจมันก็จะขึ้น หนึ่ง ดวงทันทีเลย อ่า ประมาณนี้ครับ อ่า และนี่ก็คือทั้งหมดของระบบ Adventure Sync ที่เอามาฝากคุณผู้ชมโดยย่อนะครับผม อ่า ตรงนี้ถ้ามีเพิ่มเติมอะไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ และมีข้อผิดพลาดประการใดๆก็ขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ขออภัยอีกรอบตรงที่คลิปที่แล้วผมก็ได้อธิบาย ผิดพลาดไปเยอะพอสมควรกันเลยทีเดียวเนาะ คราวนี้ผมก็เลยมาอธิบายใหม่โดยแบบสรุปโดยรวมโดยย่อๆแล้วนะครับ อ่า โอเค ยังไงก็ฝากติดตามกด Subscribe ช่องผมกันด้วยจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ